ไปลุยที่บ้านมาแล้ว วันนี้มาลุยที่สวนต่อ
ครับ ส้มโอลูกใหญ่ พันธุ์ยักษ์ ต้นเตี้ย
เออ
ดก
อือฮะ
นี่นะครับ ลูก
โอ้โห ลูกนี้ อันนี้กี่โลนี่ สัก 2 โลครึ่ง
2 โลครึ่ง
โอ้โห นี่ยักษ์ใหญ่มาก ลูกนี้ด้วย โอ้โห สวนลุงแก่นนะครับ พิษณุโลก
ส้มโอยักษ์
เออ คนถือก็รูปหล่อเห็นไหมนี่ หวานฉ่ำอร่อย
ส้มโอยักษ์
เปรี้ยวหวาน
ต้นเตี้ย ลูกดก
นี่ให้ดูเลยถ้าไม่เชื่อ ดกมาก โอ้ เยอะมากนะครับเนี่ย ดกจนต้นโก่งอะครับ ทุกคน สวนพิษณุโลกนะครับ ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็จะแพนกล้องให้ดูช้าๆ นี่ครับ นี่เป็นสายพันธุ์ท่าข่อยนะครับทุกคน อมเปรี้ยวอมหวาน รสชาติเหมือนทองดีครับ โอเค ประมาณนี้